ทูน่าหมูหยองน้ำสลัด วันนี้พี่สีมาแจกสูตรทูน่าไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม เริ่มด้วยหอมใหญ่หั่นเต๋าเล็กนะครับ น้ำหนักทั้งหมด ห้าร้อย กรัมลงไป ทูน่ายี่ห้อแบบในคลิปทั้งหมด สี่ กระป๋อง กรองน้ำออกให้หมดนะครับผมตั้งกระทะให้ร้อนผัดหอมใหญ่จนสุกก่อนนะครับ ค่อยนำทูน่าลงไปผัด ผัดสักพักจนเริ่มแห้งนะครับผม เราจะเตรียมใส่มายองเนสลงไป สูตรนี้ง่ายๆ สามารถนำไปต่อยอดได้หลายเมนูนะครับ เตรียมมายองเนสทั้งหมด สี่ร้อย กรัม ใช้ยี่ห้อ Best Food นะครับ เป็น Sweet Bakery ตัวนี้ก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีจะต้องเป็นตัวนี้ครับ Best Food เช่นเดียวกันแต่เป็น เอส อี Bakery นะครับ น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมลงไปผัดได้เลยครับผม ไอตัวนี้สามารถนำไปทำขนมปังทูน่า แซนด์วิชทูน่า และอื่นๆอีกมากมายครับ และตามด้วยหมูหยองแบบในคลิปลงไป หนึ่ง ถุงเลยครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมนะครับ ผัดทุกอย่างจนเข้ากันดีและปิดไฟได้เลยครับ เท่านี้เราก็จะได้ทูน่าหมูหยองน้ำสลัด ที่นำไปต่อยอดได้อีกหลายเมนูเลยครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์พี่สีด้วยนะครับ กดติดตามพี่สีเรือนไว้ด้วยนะครับ มีสูตรอาหารดีๆมาแจก วันนี้ฝากไว้ง่ายๆกับเมนูทูน่าหมูหยองน้ำสลัด ไปลองทำต่อยอดกันดูนะครับ Enjoy ครับผม